คุณกำลังฟังชัยพัชร์ชวนคุยพอดแคสต์ แชร์วิธีคิด พลิกวิธีการ ผ่านวิธีกู สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการชัยพัชร์ชวนคุย วันนี้ผมมีเรื่องที่อยากจะมาชวนคุณคุยนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่มีภาวะวิกฤตแบบนี้นะฮะ หลายองค์กรก็กระทบกันอย่างหนักนะ บางองค์กรก็ถึงกับปิดกิจการชั่วคราวไปแล้วก็มีนะครับ สำหรับผู้ที่ยังดำรงธุรกิจอยู่บางคนบอกเหมือนซอมบี้เลยนะฮะ คือไม่ตายว่ะ แต่ก็เหมือนเดินกระเพกกระเพกกระเพกอยู่นะฮะ ไม่รู้ว่าจะสิ้นลมหายใจเมื่อไหร่ แน่นอนฮะ ลมหายใจที่สำคัญที่สุดก็คือกระแสเงินสด นะฮะ ก็คือเป็นอะไรที่ทำให้เราต่อชีวิตได้นะ วันนี้ผมก็เลยมี เจ็ดเทคนิคนะครับ ในการที่จะรัดเข็มขัด หรือว่าลดต้นทุนเอาแบบสุดฤทธิ์สุดเดชนะ ในช่วงวิกฤตก็มาแชร์กัน แน่นอนฮะ เมื่อรายได้หยุดแบบฉับพลัน ผู้นำจะต้อง งัดแผน B ออกมาเพื่อความอยู่รอด และสุดยอดของแผน B ที่ผู้นำควร implement ด่วนเลย ก็คือกระบวนการในการรัดเข็มขัดเพื่อให้มันเกิด เขาเรียกว่า lean มากที่สุดนะครับ ไม่มีใครรู้ครับว่าวิกฤตรอบนี้จะยาวนานแค่ไหน หลายคนทายว่าเดือนกันยาถ้ามี เอ่อ เขาเรียกว่ามีวัคซีนออกมานะ วัคซีนออกมาจะถึงไทยหรือเปล่าและจะยังไง ตอบไม่ได้เลยครับ ดังนั้น นะฮะ เรา กลับมาโฟกัสตัวเราเองดีกว่า Cash Flow เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ ก็ลองมาดูกันว่าเราจะทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็มีประมาณ เอ่อ เจ็ดเทคนิคแล้วกันนะฮะ สบายๆ หนึ่งนะครับ ก็ แน่นอนฮะ เจรจาต่อรองนะฮะ อันแรกเลย ไปเจรจาต่อรองกับใครฮะ เจ้าหนี้ครับ เจ้าหนี้ เพื่อขอพักชำระหนี้นะครับ หรือว่าอาจจะต่อรองในเรื่องของการ ลดหย่อนการจ่ายเงินต้น ขอเสียดอกเบี้ยบางส่วน อันนี้ต่อรองได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะ เน้นนะฮะ ถ้าคุณมีเจ้าหนี้เป็นแบงค์ แบงค์นี่เขาชอบนะครับ การที่คุณกล้าไปเผชิญหน้าไปคุย เพราะว่า แบงค์ยินดีนะฮะ ที่จะประนอมหนี้แล้วก็พูดคุยกัน นะ แบงค์ไม่ชอบเลยนะครับ สำหรับคนที่ติดหนี้แล้วหายเงียบกิ๊บนะครับ ติดต่อไม่ได้อันนี้อันตรายมากนะฮะ แบงค์ไม่ชอบ ผมว่าเพื่อให้ไปได้แล้วก็ win-win ด้วย รักษาเครดิตคุณด้วย ไปคุยกับแบงค์ดู อันที่สองนะครับ เจรจาอีกแล้วครับ เจรจากับคู่ค้า นะฮะ คู่ค้าที่คุณกำลังติดต่อด้วยเพื่อลดค่าใช้จ่าย เช่น ค่าเช่าพื้นที่นะ หลายคนเช่าออฟฟิศสำนักงานตาม office building เช่าโกดัง inventory นะฮะ หลายคนก็เช่าห้องแถวทำเปิดธุรกิจร้านทำผมร้านอาหารนะ ผมว่าคุณต้องคุยกับเขานะครับ ค่าเช่าเครื่องจักรนะฮะเช่าได้อ่าขอลดได้ไหมช่วงนี้หยุดปัจจัยการผลิตไปทั้งหมดนะฮะอาจจะขอลดราคาหรือ ไปอีกมุมหนึ่งก็คือการยืด credit term การชำระเงินนะครับ นะก็ลองเจรจาดูอย่าไปหักคอเขานะครับผมคิดว่า ทุกคนก็ได้รับผลกระทบก็ต้องคุยกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างอันที่สามนะครับเจรจาลูกหนี้นะฮะสามเจรจาแล้วนะครับเจรจาลูกหนี้บางรายผมใช้คำว่าบางรายนะบางรายที่มีสายป่านยาวลูกหนี้รายใหญ่ที่มี cash flow มีชื่อเสียงเป็น big company อันนี้ลองไปเจรจาดูนะครับเรียกเก็บเงินที่ค้างชำระอยู่เพื่อให้ cash flow กลับมาซึ่งแน่นอนฮะบางทีคุณอาจจะต้องสร้าง win-win solution ด้วยการยอมลดราคาเช่นคุณอาจจะเรียกเก็บบิลได้สักหนึ่งล้านบาทในอีกหกสิบวันข้างหน้าเจ็ดสิบห้าวันข้างหน้าแต่วันนี้นะฮะคุณบอกเฮ้ยไม่ไหวหกสิบวันเจ็ดสิบห้าวันฉันแย่แน่อยากจะขอก่อนก็ to be fair คุณอาจจะต่อรองกันไป สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างน้อยที่สุดคุณได้ cash flow กลับมาก็ลองไปคุยดูนะครับหรือแม้กระทั่ง คนที่เป็น future customer ที่กำลังจะมีออเดอร์เข้ามานะกำลังเลพอตอนนี้ปรากฏว่ามันมีโควิดปุ๊บชะงัก เงินหนึ่งล้านบาทสมมตินะฮะตัวเลขนี้กำลังจะเข้ามาเขาบอกเออโทษทีคุณตอนนี้มีโควิดไม่ไหว คุณก็ต้องใจใจหน่อยคุณอาจจะขายที่ at cost ก็ได้เช่น cost คุณจะอยู่ที่สมมตินะ หกแสน ก็จะบอกว่าขอเงินสดก่อนได้ไหมครับนะสัก สามแสน แล้วผมลดให้อ่าก็ทำได้นะครับคุณก็ต้องลองดูคือตอนนี้อย่าเพิ่งไปนึกถึง profit ให้มากนะครับนะฮะนึกถึงโควิดให้มากก็คือหาทางทำยังไงให้มันรอดไปก่อน อันที่สี่นะครับก็คืออยากจะให้พิจารณาเลยอันนี้คือคัดตัด ลดค่าใช้จ่ายที่ยังไม่จำเป็นสำหรับในช่วงระยะสั้นนะครับเช่นค่าใช้จ่ายที่คุณกำลังสร้าง branding ซึ่งมันเป็น long term strategy อันนี้ต้องลดบางคนบอกงดไปเลยก็มี การโฆษณาการตลาดนะบนโซเชียลออนไลน์หรืออะไรก็ตามที่มันเป็น short term นะอันนี้ก็อาจจะต้องพิจารณาดูว่าจะตัดส่วนไหนได้บ้างและแน่นอนค่าใช้จ่ายที่มันไม่ได้ก่อให้เกิดรายได้เลย หลายอย่างนะกิจกรรมพนักงานบางอย่างก็อาจจะต้องลดลงไปนะครับ มาดูอันที่ห้าแล้วนะครับอันที่ห้าที่น่าจะเป็นแนวทางนะฮะก็คือ inventory หรือ stock ที่มีอยู่ในโกดังของคุณแน่นอนครับ กระจายออกไปขายออกไปฮะ inventory ถ้า push อันไหนออกไปได้เพื่อให้ถือเงินสดไว้ราคาเท่าทุนหรือตามปกติก็ต้อง push ออกไปนะพวก dead stock นี่อาจจะทำให้บริษัท ติดนะฮะอยู่กับตรงนี้อีกหลายบริษัทนะฮะก็ต้องหาทางระบายออกไปให้มากที่สุดไปข้อที่หกนะครับ ในการที่จะรัดเข็มขัดก็คือทรัพย์สินที่คุณมีอยู่นะฮะให้เช่าหรือขายทรัพย์สินก็ได้นะฮะรถสิบล้อที่มีอยู่หรืออะไรก็ตามที่มันไม่ได้วิ่งหาทางให้เช่า ทำยังไงก็ได้นะฮะ เครื่องคอมพิวเตอร์คนไม่มีปัญญาที่จะขอซื้อคุณก็ปล่อยเช่านะออกไปให้เร็วเพราะว่าโดยเฉพาะยิ่งทรัพย์สินโทษนะฮะสินทรัพย์ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ productivity หรือ return on asset อันนี้ ลุยด่วน ไปข้อสุดท้ายนะครับ เพื่อให้วิกฤตนี้รอดไปได้เรานะก็เรียกว่าวิ่งวุ่นอยู่คนเดียวคงไม่รอดเราจะต้องข้อที่เจ็ดนะฮะสื่อสารให้พนักงานทุกคนร่วมแรงร่วมใจ ช่วยกันลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นลงนะพนักงานทุกคนมีส่วน คุณต้องสื่อสารให้เขาเข้าใจถึงสถานการณ์ช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีจะสร้างจิตสำนึก นะ sense of urgency นะใส่เข้าไปนะเพื่อให้รอดไปด้วยกัน ถ้าสังเกตให้ดีนะเจ็ดข้อที่ ผมนำเสนอมาเนี่ยว่าจะรัดเข็มขัด สังเกตให้ดีนะฮะไม่ได้มีคำว่า ไล่พนักงานออกนะครับเพราะว่าผมคิดว่าข้อนี้เป็นข้อที่เซนซิทีฟ แน่นอนฮะผมคิดว่าผู้นำตัดสินได้ว่าถึงเวลาที่ ไม่ไหวจริงๆก็อาจจะต้องมาแตะจุดนี้แต่ว่าถ้ายังไปต่อได้พนักงานคือหัวใจสำคัญคีปเอาไว้ให้ดีที่สุดแต่ผมอยากจะเสริมนิดนึงฮะอันนี้แหมขออนุญาต พนักงานคือหัวใจที่สำคัญที่สุดอันนี้ผมไม่ได้เห็นด้วย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอยากจะเพิ่มนิดนึงพนักงานที่ใช่ พนักงานที่ใช่นะครับคือหัวใจสำคัญของบริษัท แปลว่าอะไรครับผมก็อยากจะบอกเป็นในๆว่าพนักงานที่ไม่ใช่ ก็ไม่ใช่หัวใจสำคัญเพราะฉะนั้นคุณต้องแยกให้ออกด้วยนะครับไม่ใช่พนักงานทุกคน นะฮะที่อยากจะไปต่อกับบริษัทหรือเขาจะทุ่มเท ให้กับเราก็แยกกันไปโอเคครับก็ประมาณเจ็ดข้อนะถ้าอย่างนั้นผมจะขอทวนอีกทีนะครับว่า เพื่อให้รัดเข็มขัดหรือว่าที่จะทำรีนทำอะไรบ้าง ก็ไปเจรจาข้อที่หนึ่งฮะไปเจรจาต่อรองกับเจ้าหนี้สองเจรจาต่อรองกับคู่ค้าสามเจรจาต่อรองกับลูกหนี้สี่ลดหรือยกเลิกค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นห้าระบายสินค้าที่อยู่ในคลังสินค้านะฮะเพื่อเทิร์นมาเป็นแคชหกสินทรัพย์นะให้เช่าหรือว่าขายออกไป และข้อเจ็ดนะสร้างการมีส่วนร่วมให้กับพนักงานเจ็ดข้อนี้ลองเลือกไปปฏิบัติดูนะครับได้สักข้อสองข้อสามข้อก็ยังดีกว่าไม่ทำอะไรเพื่อให้นะฮะบริษัทลีนมากขึ้นแล้วก็เมื่อคุณฝึกวิชาตัวเบานี้แล้วนะครับก็แปลว่าไม่ว่าวิกฤตครั้งนี้จะลากออกไปอีกนานเท่าไหนคุณก็มีโอกาสที่จะอยู่รอดนะครับก็ขอฝากเอาไว้ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วก็เราจะสู้และรอดไปด้วยกันขอบคุณนะครับสำหรับทุกท่านที่กำลังฟัง รายการชัยพัชร์ชวนคุยถ้าชอบนะฮะก็รบกวนคลิกไลค์คลิก Subscribe หรือก็กดแชร์ขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ คุณกำลังฟังชัยพัชร์ชวนคุยพอดแคสต์แชร์วิธีคิดพลิกวิธีการผ่านวิธีกู